นะครับ เรียกว่าไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
กรอบอร่อยสุดๆ แล้วก็กล้วยแขก
กล้วยแขก
กรอบอร่อยสุดๆ แต่ต้องตอนร้อนๆ
ตอนร้อนๆครับ
พอตอนเย็นๆก็ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ กรอบลดลง
ของลดลงและ
ถามคุณลุงชื่ออะไรนะ
สมศักดิ์
คุณลุงสมศักดิ์นะครับ นี่ร้านคุณลุงนะครับ รับสอนด้วยนะ รับสอนด้วยใครมาเรียนได้นะ เนี่ย น้ำมันนี่ อ๋อ ต้องต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วย
อ่ายี่ห้อไหนครับ
ลินทิพย์หรือว่ายี่ห้ออะไรก็ได้
ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ
แล้วที่เห็นนั่นคือใช้ กี่กี่ครั้งครับ
อันนี้ครั้งแรกอันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วใช้กี่ครั้งทั้งหมด
เอ่อหกหกขวด ได้ครั้งเดียวครับ
ใช้ครั้งเดียวทำไมใช้ซ้ำไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่ามันถ้าเขาไปใช้ซ้ำเนี่ยมันจะเหม็นหืนเหม็นหืน
เหม็นหืน
ครับเหม็นหืน
นู่นนะวันนี้เนาะ
ครับอันนี้แล้วก็ไม่นี่ขวด
อ๋อ แล้วก็นี้อีกขวดหนึ่ง
ครับนี่ขวดหนึ่งห้าหกขวดตัวเนี่ย
อืม
เขาจะ
เพิ่งเมื่อกี้ผมได้ลองชิมกล้วยเนี่ย กล้วยแขกเนี่ย เอาเป็นแผ่นๆตัดกล้วยหรือว่า หรือว่าเอามาผสมให้เละๆแล้วก็อยู่ข้างในปั้นหรือว่าเป็นเป็นเป็นชิ้นๆเป็นชิ้นๆ
เป็นเป็นแผ่นๆเลยได้ ครับกล้วยหนึ่งลูกนี่จะได้สามชิ้น
อืม กล้วยหนึ่งลูกได้สามชิ้นครับผม
ครับ
ขายวันหนึ่งใช้ประมาณกี่หวีครับ
อ่าประมาณสิบห้าหวี
สิบห้าหวี
ครับสิบห้าหวี
อืม แล้วที่คนติดใจรสชาตินี่โดยมากเขาจะชมคุณลุงสมศักดิ์ว่าไง
อ่าที่เปิ้ลว่ามันมันอร่อยแล้วก็มันแห้งมันไม่ติดมัน
อ่า
มันน้ำมันไม่ติดน้ำมันไม่อมน้ำมันเขาว่า
อืม
เขาว่านะ
ครับเทค
ไปซื้อที่อื่นนี่มันจะมีมีอมน้ำมัน
ครับ
นะและที่นี่มันไม่อมน้ำมัน
เคยเจอลูกค้าคนเดียวมาซื้อที่ร้านนี่แบบเอาหมดเลยมีไหม ซื้อไปแจก
มี มีอยู่อ๋อมีอยู่ประมาณสี่ห้าครั้ง เหมาหมดไปหมดเลย
มีเท่าไหร่เอาหมด
เขาเอาหมดแล้วเขาเอาไปแจก
สบายเลยแป๊บเดียวกลับบ้านเลย
หรือว่าเอา เอาไปทำบุญเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
เอาไปทำโรงทานเนี่ยแบบเนี้ย
ครับผม แล้วคนที่มาเรียนมาเรียนนี่โดยมากอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าอายุประมาณก็สามสิบห้าขึ้นนะถึงประมาณห้าสิบ
มีทั้งผู้ชายผู้หญิง
มีทั้งผู้ชายผู้หญิง
ตอนนี้คุณลุงอยู่ที่ ตำบลอะไรเอ่ย
ตำบลบ้านเป้า
บ้านเป้า อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
คนมาเรียนโดยมากเป็นคนจังหวัดไหนกัน
เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่แต่จะเป็นดอยสะเก็ดสันกำแพง ที่มาเรียนสารพี
อืม
จะเป็นอำเภอแม่ฮ่องสอน
ครับ
พวกนี้จะมา
คือคือจะบอกว่าคุณลุงสมศักดิ์เนี่ยเขารับสอนด้วยนะ ใครสนใจประกอบอาชีพนี้นะ แล้วคุณลุงคิดว่าอาชีพขายไข่นกกระทากล้วยแขกกล้วยทอดเนี่ย คิดว่าจะอยู่ได้อีกนานไหมครับ
อันนี้ขายจะอยู่ได้อีกนานครับเพราะว่ามันถ้าเราทำให้มันอร่อยนะ
คนติดใจ
มันก็คนติดใจมันก็จะอยู่ได้นานเราก็ทำให้มันสะอาด
อืม อืม
ต้องใส่ตู้
อ่ามีตู้
ครับมีตู้มีอะไรฝุ่นมันจะไม่ได้เข้า
อืม อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ใบเตยใบเตยครับทำให้มันเอาไป
ใบเตยเอาไว้ทำอะไรอ่ะ หอม
ให้น้ำมันให้มันหอม
อ๋อให้น้ำมันหอมแล้วนี่มะพร้าวเอามาขูดทำอะไร
อันนี้มาใส่กล้วยแขก
ใส่ในกล้วยแขก
ครับ
โอเค
วันพรุ่งนี้
และอันนี้ก็คือมันกลมๆเพราะเราปั้นหรือยังไง
อันนี้ อันนี้เราปั้นมัน
เราปั้นนะ
ครับ
อืม อ่ะ เบอร์โทรติดต่อเผื่อคนอยากจะเรียนครับ
ศูนย์แปดสามครับเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งสามสามศูนย์ครับ
โทรมาได้ในเวลาไหนครับผม
ได้ทุกเวลาครับได้ตลอดเวลาเลย
ครับอ่ะอู้กำเมืองชวนคนมาเรียนทอดกล้วยแขกไข่นกกระทาได้เลยครับ
ครับ ครับ
เชิญครับ
ถ้าใครสนใจอย่างไรนะครับทำกล้วยทอดนะครับกล้วยทอดหรือว่าขนมไข่นกกระทานะครับ
ครับ
เป็นอาชีพที่ ที่ยั่งยืนดีกว่าทำสวนนะครับ
ครับ
สนใจก็มาเรียนได้นะครับที่บ้านลุงสมศักดิ์นะครับหรือว่าจะ
ครับ
ถามป้าก็ถามหาผอ.สมศักดิ์นะครับบ้านแพะนะครับบ้านแพะหมู่ห้านะครับ
อืม ครับ
บ้านเฮานี่บ่ได้นะครับ
แต่ว่ามีค่าเรียนนิดนึงเท่าไหร่ครับผม
ครับ มีค่าเรียนน้อยๆนะเปิ้น อ่าที่
คอร์สละ
ที่เปิ้นแท้ๆนะครับอู้เป็นหมื่นเนาะที่ผมนี่จะเป็น
เอออ๋อคนอื่นสอนเป็นหมื่น
ครับเป็นหมื่นครับที่ผมนี่จะเป็นกล้วยทอดก็จะสี่พันห้านะครับต่อรองกันได้
แล้วแล้วรวมไข่นกกระทาด้วยไหม
อ่า ไข่นกกระทานี่ก็แหมต่างหากนะครับสามพันห้านะครับ
อ๋อ ครับผม
วันหนึ่งเขาขายสองอย่างนะ
เรียนใช้เวลากี่วันครับ
เรียนหนึ่งวันครับหนึ่งวันเป็นขายได้เลยครับขายได้เลย
เป็นเลย มีคนเรียนไปแล้วงงแล้วต้องมาเรียนซ้ำมีไหม สอบตกมีไหม
ไม่มีครับไม่มีครับต้องโทรมาสอบถาม
<laughs> อ๋อ โทรมาถามได้
แนะแนะนำอย่างเดียว
โอเค หลังจากนั้นก็ไปขายอร่อยเหมือนกัน
เข้าใจเลย อร่อยเหมือนกันครับถ้าตามสูตรนี้นะครับ มันรายได้ดีครับวันหนึ่งก็ประมาณสองพันกว่าบาท
ครับผม โอ
หักแล้วก็เหลื้อประมาณพันห้าร้อยบาท
เยี่ยมเลยครับผม ครับ
หักต้นทุนเรียบร้อยแล้วนะ
เยี่ยมเลยครับ ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับผมที่มาร่วมรายการช่องริโชคครับสวัสดีคุณลุงสมศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับครับ ขอบคุณครับ